อัดคลิปบ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเช้านี้เรามาเดินตลาดอยู่ที่ตลาดจอมพระ
ไปน้ำตก
ไหน พอว่ามีน้ำเต้าหู้
โอ้นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่
อันนี้คืออะไรอุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยแม่ ก็จะแซ่บแท้ใส่น้ำเต้าหู้พี่จูใส่ พี่จูน้ำเต้าหู้อยู่ไหนอ่ะ
ฮะ ยังไง
ไหนอ่ะ
ฮะ พี่เห็นหรอ
อุ้ยแบบมันเป็น feel แบบว่า ขอแบบไทยๆแบบลาวๆแบบว่า มีผักมีเออเนาะโอ้ได้ตีน้ำเต้าหู้
นี่ไง
นี่บอก
ใส่
อุ้ยทำไมน่ากิน
มันเต้าหู้เบิดแล้วบ่ครับ
กินแล้วนะคะเหลือแค่นี้เอง
พี่จูมีนี้ด้วย
20จ้าโทยากิขนมจีบ3
นี่ ผมมีจะเป็น
กล่อง 50 จ้า
ดูสิมีแต่ของแบบน่าอร่อย
น้ำกล่อง50
บน
พี่ว่าได้อันนี้นะ
บนหมด
สามก้อน50บอก
จ้ะรวมได้เลยนะ
หมดเลยเหรอครับอุ้ย
จ้า
พี่จูได้อยู่นะ
ลูกมาจากไหน
เกี๊ยวเหรอ
แซนด์วิชเกาหลี
ทำไม
อะไรนะครับแม่
แท้คะลูกมาจากไหนทำไมสวยแท้
<laughs>
มาจากไหนนะพี่จู
ลูกมากับอุ้งอิงบอก
แม่นครับ
ใช่ครับ
อ๋อมาจากเล่นที่ไหนครับแม่จะ
เล่นแสดง
อะไรนะ
ไปดูคืนนี้แหละ
อะไรนะที่ไหนนะเมื่อคืน
อยู่ไส
อำเภออะไรนะ
ศรีนรงค์
แม่นครับแม่น
เออใช่ใช่ใช่ครับศรีนรงค์
โอ้ศรีนรงค์เมื่อตอนประมาณ ต้นปีปลายปีบอกต้นปีบอกมันเล่นกัน
เมื่อวาน
แม่นครับมา
ใช่
นี่มันเรียนเดียวติแม่
เออมาเทื่อหนึ่งเลยเนาะอันนี้ตอนนั้นงาน
ไม่เรียนเดียวบอกแม่นะ
เหลือเดียวแล้วก็เหลือเต้าหู้ชาไทยเต้าหู้นมสด
ของอบรเนาะ แต่อันนี้งาน
ทำไม
มันไม่ร้อนแล้ว
ของอะไรศรีนรงค์มีกำเภอเลยบอกเป็นกำเภอ
แม่นครับอยู่หน้าอำเภออำเภอศรีณรงค์เลยครับ
บอก เหรอ เป็นงานอะไรครับ
บ่รู้แม่เป็น
บอกคนเยอะไหมลูก
เมื่อคืนเหรอครับ
หลายอยู่ครับเมื่อคืนหลาย 3,000กว่าอยู่
ได้บอก บอก เหรอ
หลายเพราะว่าเพิ่นก็อ้อมสังกะสีใหญ่นำ
โอ้ ดีจนได้เห็น
เก่งเนาะกระเป๋าทำงานวันนี้
จูมันไม่เย็นมันเย็นแล้วนะ
ดี
<laughs>
มัน
ใจเนาะ
ก็
เย็นแล้วนะ
ได้เห็นแล้วก็ดีใจคืนนี้แหละแม่จะไป
เมื่อวานแล้วก็
ก็ไปเฮ็ด
แม่จะไปเป็น FC
เอาไหมหนึ่งแก้ว
จะไปแม่จะไปเป็น FC แล้วจะรู้ว่าไงว่าเป็นลูกแม่จะได้ตกรางวัล
<laughs>
อ่าแม่เรา
ถูกเนี่ย
โอ๊ยคือหยังคือสิจำ
จำได้ไหมล่ะครับแม่
แม่จำไม่ได้
ได้
แม่นี่จำได้ว่าล่ะแม่
หรอก แล้ว เต้นอย่างเดียวหรือเป็นหมอลำด้วยเต้น
ทั้งสอง
ทั้งสองครับ
อย่างเดียวทั้งสองบอก
เป็นนำเป็นหมอลำนำ
ลูกต้องเอาอะไรใส่ไว้บนหัวจะได้รู้ว่าเป็นลูก
โอ้ยแม่
<laughs>
ลูกต้องใส่โบหรือใส่อะไร
ได้เหรอถ่ายรูปหวะถ่ายรูปหวะแล้วก็มีไหนคนนี้คนนี้
อันนี้เท่าไหร่
2 บาท
ครับ
2 บาท พี่โจกินมาเท่าไหร่
แม่อยู่หน้า
อะไรนะ
น้ำเต้าหู้มันเย็นแล้วนะ
เวที
มันไม่ร้อนแล้ว
มันไม่ร้อนแล้ว
เออ
หมดเกลี้ยงเลยไงมันเหลือแค่นี้
เรามาสายแล้วไง
ลูกต้องจำหน้าแม่ได้แม่นี่หนูนะแล้วแม่จะเดินไปหาลูกเลย
ป้าก็ไปอยู่หน้าเวทีเหรอเนาะ
เลย
เจ้านี้ไม่รู้ไม่เอา
เอา
เอาเหรอเอาไปกินด้วยกันเหรอ
มันเลยเออ นี่
เอาไหนอ่ะ
เจ้านี้
เอาไหน
เอาดีวะ
ต้องทำกับข้าวกินเองเหรอ ทำกับข้าวกินเอง
บ่ได้เฮ็ดแม่
บอก
ยามมื้อเช้ามาก็ซื้อไปกินแล้วก็นอน
ไม่ถ้าทำกับข้าวกินเองแม่จะให้ปลาทู1
จูกินทั้งสิละแม่
ถุงนะ
โอ้ยแม่คิด เจ้าสิเฮ็ดใส่ละเป็นแม่พี่จูนี่เอาเอาหรือไม่เอา
เอา
จะกินกับอะไรมัน
เอากี่ตัวดี2 บาท
อันนี้
อันนี้10 บาทนี่ก็10 บาท
เอานี้บ่
อย่างละหนึ่งไหมหรือว่ากินถุงเดียว
ไม่เอา
ถุงเดียว
เอานมสด
แล้วนี่มารถอะไรเขาส่งมาหรือเดินมาจากอำเภอ
อันนี้ ขับรถส่วนตัวมาครับ
อันนี้สัก
อ๋อส่วนตัวมา
20ก็ได้
เขาอะไรกัน
ดีจนเราอุ้งเล่นไม่เคยหยุดเลยแล้วต่อจากนี้คืนนี้ไปเล่นที่ไหนคะ
ไปอันเอียงก่อน
ชลบุรีครับ
หยุด
ชลบุรี
เดินทาง1 วัน
ชลบุรี นอนกับรถ
เต็มเดือนไหมแม่
ดีแล้วลูกได้เงิน
ว่าพี่จูด่วน
เต็มเดือนได้เงิน ดีแล้วลูกได้เงิน
จักบาท
เหนื่อยเลยเก่งมากเลย ไม่ถ้าทำกับข้าวกินเองแม่จะให้ปลาทูไปที่ไม่ได้ทำแม่เลยไม่ได้ให้
ๆ <laughs>
ครับบ่เป็นหยัง
ไม่ได้ทำกับข้าวเลยแม่นี่จะซื้อกินเลยแม่
อย่าลืมเด้อ ถ้าแม่อยู่หน้าเวทีต้องมองนะเนี่ย
แม่ลองเบิ่งหน้าเวที
ครับ
เอา
แล้วสิเอิ้นเลย
เอิญเลยนะว่ะแม่
<laughs>
ผมอยู่นี่นะ เดินไปตรงรางวัลทั้งสองคนเลยนะเรียกเลยนะ
นี่ครับ เต้นคางกันพร้อมด้วยนี่แม่
จริงนะ
ครับเต้นคาง
เนี่ย แม่จะให้ตังค์เดี๋ยวนี้แม่ไม่ให้หรอกแม่ค่อยให้ตอนหน้าเวที
เออ <laughs>
<laughs> โอเคครับ
เรียกแม่แม่อิมมานี่เดี๋ยวแม่จะเดินเอาตังค์ไปให้เลย
เออ
เขาอยู่ฝั่งใด
อยู่ฝั่งขวาเอ้ยอยู่ฝั่ง
ฮะ
ฮะ
ซ้ายแม่ ฝั่งซ้าย
ซ้ายหน้าเวทีถ้าหันหน้าเข้าเวทีอยู่ฝั่งซ้าย
เวทีมันอยู่ทางไหนมันหันหน้าไปไหน
ถ้าเราหันหน้าเข้าหาเวทีพวกผมจะอยู่ฝั่งซ้าย
ซ้าย
ใช่ครับ
โอเค
แม่ต้องหันหน้าเข้าหา
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก
จัดไป
<laughs>
เป็นที่ระลึก
ไป
ไปขอบคุณครับแม่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
จ้าโชคดี
เจอกันครับ
ขอบคุณครับผม
นะลูกค่ะ
ถ้าทำอาหารกินเองแม่จะให้ปลาทูมาสิ
เออ
<laughs> คือปลาทูแล้วอ้วนอ้วน
ปลาทูแล้วนะ ปลาทูใหญ่
เออ ไม่กินน้ำเต้าหู้หรอกมันมีอยู่แค่นี้มันสวยหรอแม่
มันไม่เย็นน่ะ
มันไม่ร้อนตอนนี้
อันนี้ก็หกเออมันไม่ร้อนแล้ว
มันสวยแล้วมันเจ็บมากเลย
อันนี้มันก็6-7 โมงแล้ว
ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
มันน่าจะหมดแล้วไหมพี่จู
มันเป็นที่แบบตลาดแบบใหญ่ๆเนาะ
หมดแล้ว ใช่มันไม่รวมตัวกันอ่ะ
อืม
ฝั่งนี้มันมีอะไรอยากกินข้าวเหนียวมูน
เดินหาดูแล้วก็เราเดินออกไปด้านนู้นเลย
โอเค
หมอลำอ่ะ
หมอลำครับแม่
<laughs>
วันนี้นะ
เล่นครับ
โอ้เห็นวันว่าจะเป็นหลายคนอยู่เลยตาหยุดหลาย
อ๋อ
เออวันนี้คนเยอะแน่ๆเลย
แม่ไปปะครับ
ไป
น้อยพอกันนะครับแม่
วันนี้คนเยอะแท้ๆเลย
อ๋อก็จะ ที่เป็นที่แบบถาม
เออทำ enjoy เออเนาะ
เราแต่งหน้ามาแบบ
ไม่ได้
จัดเต็มเลย
อันนี้อะไร อยากกินของหวาน อยากกินข้าวเหนียวบกม่วง อ้ายจะเป็นบางยามใดบ่ให้ไปเปิดกี่ออละอูออคอยไก่
แต่งหน้า ซ้ำแห้ง แต่งหน้าฉ่ำๆมาเดินตลาด
เธอจะได้กินไหมเมซอนหรือว่าไม่กินแล้ว
กิน
เออ
<laughs> มันบ่ได้แหมมันก็ต้องไปกินคือเก่ามันจะบ่แล้ว
ยังไงต้องจบที่อเมซอนเท่านั้นวันนี้
ฮะเสียงเบิ่งเสียงเอาเสียงใส่ฟัง อ่าฮะนี่รองพื้นอิหยังคือดีแท้มื้อนี้
ดีแล้วเนาะต้อง
ดูโอเคอยู่แล้ว ลิฟต์ลัง
สมัย เฮ็ดหน้ามีประเด็นนะจ๊ะ น้ำเต้าหู้มันไม่เย็นแล้วมันร้อนแล้วเออ
คุณยายนางขายผัก
น้ำเต้า มันเป็น feel นี้นะครับทุกคนครับ นี่เป็น feel แบบว่า เออเออเพชรบ้านแพงก็เยอะ เหมือน
เจอกันอีกทีค่ะ
เจอกันครับแม่ครับ
ครับ
เออที่นี่เขาแบบ เขาจอยดีเนาะ
ถ้าจับขึ้นเฉยๆก็ขับรถไฟฟ้า
เออเขาเพิ่งก็ทักดีแท้สำหรับ
คนต้องเยอะแน่เลย
เออวันนี้คนต้องเยอะมากๆวันนี้คนต้องวันนี้รู้สึกว่าคนต้องเยอะมาก
วันนี้คนต้องเยอะมากเลยเพราะว่า มาเดินตลาดมายางตลาดซื้อคนทักเป็น10คนแล้ว
ๆเมน วันนี้คนต้องเยอะมากๆด้วย วันนี้ต้องหน้าเป๊ะ
จำแม่แม่อิม
ๆแม่อิม
เราบอกว่าแม่อิมจำแม่อิมไว้นะครับเจอเลย
แม่อิม เออ เฮ้ยอันนี้เป็นตาแซ่บแท้ ไปกินขาไก่
เราจะไปกินอเมซอนเนี่ยไม่มีปั๊มปตทนะ
มีพี่จูมีอยู่ข้างหน้าไง
เนาะ
เอาซอยเดิมนี่
ที่อยาก เงี้ยก็ออกนี่
อุ้ยพี่จูเราเห็นมะม่วงอยู่ข้างในมันมีแบบว่าอะไรไหมอ่ะ
เป็นอะไรนะ
ข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้ไหม
โมมี่ดอกไม่มีขายอยู่ กินอะไร
กินลูกชิ้นสัก20ดีกว่า เพราะว่าน้ำจิ้มมันน่ากินมากเลย ไม่ได้จักบาทครับพ่อ
แถวหน้า10แถวหลัง5
นี่ที่อยากกินฮอทดอกแดงอ่ะ
ขอ20 บาท
จ้ะ
20 บาทพอแล้ว พี่จูเจ้าด้วยเหรอ
อืม
20 บาทพอ
อืม
มีเงินสด20 บาทพอดีเลย อุ้ยนี่ก็เป็นแซ่บ
เอาว่ะ20
เอาไหม
ก็สิกินหลายอย่างเถอะ
เออ ก็อันนี้ยังครับ
ทาโก้
ฮะ
ฮะ
ขนมทาโก้
มันคืออย่างน้อยที่นี่เนาะ
มันมีข้าวโพดมีถั่วเขียวข้างใน
ไม่เคยเห็นเลย
มีน้ำ
ตลาดเช้านี้นะครับนี่ครับพ่ออันนี้ 20ใช่ไหม
เอาอันนี้ ตัวนี้มีอย่างไรครับพ่อ
นะ
อันนี้
พ่ออันนี้20
มีข้าวโพดมีต้นหอม
เอาข้าวโพดก็
ป้ามันมีของกินหลายครับ นี่เยอะมากเลยครับทุกคนครับแม่แม่ครับ
แล้วว่าขนมอะไรอีกไหม
ฝากติดตามฝากกดใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแม่เด้อ
ว่าหมอลำบ่นี่
ครับ
มันขึ้นเล่นอยู่ไส